สรุปลุงลุงจะมาวันไหนเนี่ยวันนี้ป่ะ
วันนี้วันนี้
กูอยาก ลุงมาป่ะ
มาแน่
กูจะถามพี่จะถามลุงได้ไง ว่าลุงจะเอายังไงถ้าสล็อตว่างลุงจะเอาคนคนไหมถ้าไม่เอาจะขอแบบสล็อตคนที่แบบเอามามีเวลาไอ้บัสน่ะคนนึงไก่โฮปสองคน
นี่มันต๊ะหมูตอนออนทัวร์
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบไม่ไม่ลำบากของลุงเลยแบบว่าแบบผมขึ้นให้
อ๋อพี่จัดการได้ผมไม่ใช่
ใช่ มีเวลาเล่น เอาโฮมกับไอ้บัสมา แต่แต่สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ลุงนะถ้าลุงไม่เอาก็ไม่น้องก็พี่ก็ไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแก๊งของลุง แต่ถามว่าเอามาแบบเล่นตอรี่อย่างเงี้ยในวงไฟมีผลไหมมี แค่สองคนไม่ขอลุงไม่เยอะหรอกเพราะลุงอาจจะมีในคนในใจลุงไง ขอสองสล็อตครับให้โฮปกับให้ให้ให้บัตรสองสล็อตไม่ขอเยอะครับ เขาขอลุงให้มันช่วยแบบมาเล่นอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันครับในวันไปวันไหนไม่รู้ครับ หมายถึงบอยนะ สล็อตน่าจะว่างไอ้แฟงสล็อตโดนไปในหนึ่งว่างออกอีกสามใช่ปะเห็นเวทบอกอ่ะ
น่าน่าจะใช่เลยว่าเอ้ยลุงลุงน่าจะมาวันที่หนึ่งนะเลย อีกสองวันเนี่ย
ถ้าลุงไม่มากูจัดการเองได้เลยเปล่าวะ เอากูไม่มีกุญแจบ้านปะ
อะไร เอาเอาไม่ใช่บ้านเราพี่
เอาหรอ เบอร์ลุงเบอร์อะไรวะ
เบอร์แปดแปดแปดด้วยแปดสามตัว
แบบแม่โทรหาลุงกัน
ไม่ใช่ลุงรับสายนะแบบ ว่าว่าไงต่อ
แปดกี่ตัว
แปดสามตัว
อืม ลุงไม่รับสายวะแฟง
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์มันเป็นงี้แล้วเหรอพี่ตึ๊ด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 เนี่ย
ฮัลโหลครับลุง
ไม่
วันนี้ลุงมาไหมครับ
เฮ้ย
ยังครับ
โอเคได้ครับลุงได้ครับ
โอเค
พี่พี่ถาม
คุณ
ครับ
พี่คือผมจัดการแบบ
ลุงกลับมาวันไหนครับ
ฟ้าเดี๋ยวดูก่อน
อ๋อได้ครับถ้าลุงมีอะไรให้ผมช่วยได้บอกผมได้ได้นะครับพี่
ตอนนี้คนในแก๊งมันเยอะปะ
คนในแก๊งมีพวกผมมาทุกวันครับ
ตอนนี้เหรอ
แล้วคนอื่นอะมันพักพี่ให้พักประมาณสามถึงสี่วันอะมันถึงยังวะ
ในวอลมีอยู่สองคน
มันเกินยัง
ไม่ไม่มีใครมาเลยครับมีกันสี่คนห้าคนหกคนมีผมสุพัฒน์เวทอะไรก็เลยหาเล่นล่านเล่นอะไรเนี่ยครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคมึงเรียกกลับมาเลย
ได้ครับลุงลุงมอบหมายให้ผมผมจัดการได้ให้ได้หมดเลยครับ
จัดไปโอเคน้อง
ได้ครับลุงได้ครับ ฮะ ลุงบอกแล้วให้จัดการได้เลย
เฮ้ยเออ
ตามไอ้ตีให้ตื่นไอ้ตีเนี่ยมันเล่นไม่รู้เวลาเวลาต้องเอามันให้ตื่นก่อนอันดับแรก
อ่ะ แต่แต่พี่ตีเขาจะเถียงพี่ทันทีนะ
น่ะ เด่นอีกแก
เขาจะบอกว่าอ้าวก็มันสิ้นเดือนไงตอด
มันสิ้นเดือนอะไรนี่คำสั่งลุงคือเป็นที่สิ้นสุด
โอเค
มันเป็น stream เกมซามูไรอโยธยาอะไรของมันไม่รู้เนี่ยมันไปรับอยู่สามสี่สิบแปดชั่วโมงกูมึงเชื่อป่ะกูนั่งกินข้าวกูก็นั่งดูมันนอนน่ะชั่วโมงเกือบชั่วโมงอ่ะ
เอา <laughs>
พี่ตีอ่ะ
นอนจริงนะล่ะเว้ย
รับจริงเนี่ย นี่แล้วมีการแบบรับรับจริงไม่พอเนาะต้องมีป้าย ไอ แฮป อยู่ข้างๆด้วยให้รู้ไงว่ามีหมอนแบบ ไอ แฮป อะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นแล้วพี่ตี อ่ะมึงฟังกูนะ ไอ้เก่งการ
อ่ะ
อ่ะเซิร์กนี่น่าจะเป็นหลานรักลุงอย่าพึ่งก็ได้ อ่ะ ไอ้เก่งการพี่ตี ไอ้เบสวัน ไอ้เวสสุพัฒน์ไอ้เวสนี่ก็น่าจะเว้นไว้เพราะลุงไม่น่า ลุงน่าจะเป็นลูกรักเวสน่าจะมาสายได้ เอาง่ายตัวไม่มีเนมอะที่ลุงไม่ค่อยแบบสนิทสนมอะ ตามเข้าเมืองเลยน้อง
โอเค
ลุงบอกในกลุ่มเลย
โอเค ให้ผมเขียนว่าอะไรครับพี่
รู้เวลารู้เวลาตอนประชุมกันแค่นั้น
ให้ผมเขียน
รู้เวลาการเข้าเมืองหน่อยมันพักมาสามวันแล้ว
โอเคงั้นผมเขียนว่าครบสามวันแล้วนะครับพี่พี่
ใช่มันจะได้มาคุยกันแชร์กันว่าคนไหนไม่มีของไม่มีอะไร
โอเค
มันจะได้มารับรู้ ไม่ใช่มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็เออระเหยลุงมาก็ครับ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  ครับลุงครับครับผมลุงปวดหัวเติบ ครับอย่างเดียวครับไม่มีหลวมอ่ะ จริงครับลุง ผมมาแล้วครับลุง เอาง่ายๆมึงลองมึงมึงลองสังเกตอ่ะมึงลองดิแค่ลุงเข้าเมืองมาจะเหมือนที่ startown เหมือนที่กูเข้ามาเลย โอ้โหยบางคนนอนน้ำลายยืดแค่ได้ยินเสียงอุ้ยลุงเข้าเมือง โจกโจกโจก มาแล้วสวัสดีครับลุง นี
ตี่ยากันแบบ
กูรู้ แต่มันไม่เข้าเมืองกันไว้อะ
แต่พี่เก่งการเขาอยู่ตลอดนะพี่เนี่ยเขาก็อยู่ พี่การ
ไอ้เก่งการอยู่ตลอดนะคนอื่นน่ะ ไอ้เจเคไม่เคยเป็นแบบนี้นะนี่
มันมันเป็นแบบนี้นานแล้วพี่
อ๋อเหรอแล้วลุงแม่อ่ะตอนนี้ลุงมอบหมายแล้วให้รื้อระบบไง
ผมพิมพ์ไปบอกแล้วพี่
บอกเข้าเมืองดิจะได้แบบรู้ว่าคนไหนไม่มีอะไร เอาไอ้จุกไอ้จุกตื่นปลุกไอ้จุกไอ้อ้อนพวกไอ้ไอ้นั่นมาด้วยนะ กูเอง ใครอีกอ่ะ
พี่แต่แต่พี่อ้อนเขาก็มีบัตรหลานรักนะพี่
เออหลานลงหลานรักอะไรกูไม่สนแล้วตอนเนี้ย ฮัลโหลครับ ในในวอลทำอะไรกันอยู่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ในเก่งการทำอะไรแบรี่ทำอะไรครับ
อ่าก็เรียกว่าอะไรนะ
เอ่อทำของอยู่พี่
ไอ้ทำรถเซ็นรถดูดอยู่เซ็นรถดูดอันใหม่อยู่
เดี๋ยว สักก่อนทุ่มหนึ่งเรามารวมบ้านได้ไหมครับพอดีว่าได้ได้สารตรงมาครับ
ได้ได้ได้
จะได้ถามว่าใครยังไม่มีอะไรสกอตอยู่ไหมครับสกอต
ได้
ไม่ครับอะไร
มามาทุ่มหนึ่งมาบ้านนะครับแล้วก็ปัตเตอร์ด้วยใครขาดอะไรเนี่ย
ได้ได้เลย
ได้ครับได้ครับ
ได้นะ
ลุงเขาน่าจะมาวันอีกวันพรุ่งนี้ครับ เขาให้มาจัดการให้ก็เดี๋ยวผมเตรียมของให้ครับขาดเหลืออะไรบอก
เขาเริ่มเขาเริ่มพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ลุงมาเขาจะแบบจะเขาลงบรรเลบรรเลงเพลงเองเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้จูนชีต้าเป็นมั่งอะ
เดี๋ยวให้ ผมผมจุงเป็น รถใช่ไหมครับ
ไอชีต้าไอที่เขา remap มาใหม่อ่ะเขาให้กล่องจูนมากล่องอะเขาให้มารี
อ๋อ เมื่อคืนนี้ผมเพิ่งจูนให้เขาไปอ่ะเขาให้ผมเจ็ดแสน ถ้าผมบอกว่าไม่ดีเดี๋ยวผมให้คืนอะไรอย่างเงี้ย
ลุงลุงมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
พี่พี่พี่เวสพี่เวสเขารายรายรายงานมาบอกก่อนเลยว่า คอมมีปัญหานะกำลังให้ทีมงานแก้ทำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
บอกว่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนกำลังเข้ามาครับ
ไอเบลลี่ไปเก็บรถดิมาแล้วพี่
ไปบ้านเลยก็ได้พี่
กันถามพี่กิ่งพี่กิ่ง
เอ้เอ้เวทเป็นเป็นอะไรนะ
คอมมีปัญหานะกำลังให้ทีมงานแก้ทำอะไรไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรเวทไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรไหม พี่ก็พูดดีตอนว่าไม่เป็นไร
อืมก็พูดแล้วไงไม่เป็นไรเวทไม่เป็นไร
นี่ไงพี่จุก พี่จุก
ไม่ใช่
จวนมันไม่เกี่ยวกับจวน
ผมว่าเดี๋ยวไปไหนครับไปไหน
ไปรีหลอดฮะ
อ๋อไม่เอาไม่ต้องรีครับรออยู่นี่เลยเอาขาดอะไรครับ
เอาเอาเอาอะไรนะฮะ
เอาอะไรครับรันจวนจะเอาอะไร
อ๋อไม่เอาครับไม่เอา
อ๋อไหนจะรีหลอด
ไปไปผับครับไปผับ
เออไปผับทำอะไรอ่ะ
ไปรีผับครับให้มันอยู่นาน
อ๋อทุ่มหนึ่งทันไหมครับทุ่มหนึ่งทันไหม
ทุ่มหนึ่งทำไมเหรอครับ
เดี๋ยวมามามาเคลียร์เรื่องของครับแล้วก็เรื่องคนครับ
อ๋อได้ครับได้ได้เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนนะ
ได้ได้ได้ ใส่ชุดมาด้วยนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ระดับเสีย
เขาเป็นเสี่ยเหรอ
ใช่
หลานรักลุงไหมเนี่ย
ก็ก็ได้ถอดกลางไวอ่ะ เต็มเต็มเต็มกาชาเป็นท็อปหนึ่งอ่ะเติมไปไม่รู้กี่แสนอ่ะ
ไอตีฮิตอ่ะ
ไอตีไอตีหิตไปไหนไม่รู้เลย
เอ้ยทำไมพี่เปิดกุญแจบ้านตู้ใหญ่ไม่ได้อ่ะ
ก็พี่ไม่มีกุญแจพี่ต้องไปซื้อกุญแจกับนายกก่อน
เท่าไหร่อ่ะ
กี่แสนไม่รู้
เป็นแสนเลยเหรออุ้ยเขาไม่มีกาแฟไปอุ้มมาดิใครอ่ะ
ปาร์เกอร์
นั่นจัดการให้
โอ้ขอบคุณครับพี่
สโมกวิก ทำไมไม่ไม่ใส่ผมอะครับ
หัวโล้นพี่
เป็นสไตล์พี่
อ๋อสไตล์
เป็นสไตล์ของวัน
โอ้ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อน
พี่ว่าผมน่ารักไหมล่ะ
จะได้เคลียร์คนครับลุงฝากมาแบบให้เคลียร์คนให้หน่อยผมก็ไม่รู้อ่ะฝากแนะนำด้วยนะครับ ว่าแบบสล็อตว่างเท่าไหร่
ไอ้แฟรงค์มึงทำหน้ากากนี้ให้พี่มั่งดิ
ถ้า หน้ากากไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พี่ใส่บนหัวเนี่ย
เออพี่พี่ก๊อตฝากดูสล็อตให้หน่อยได้ไหมพี่ว่าแบบมีมีกี่คนนะครับตอนนี้ผมดูไม่เป็นอ่ะ
เอ่อ
ต้องพี่เป๊ป
ล่าสุดมีสามสิบเก้าไม่ใช่เหรอใช่ไหมสามสิบ
มีคน
ใช่
เก้า
ออกด้วยนี่
อะไรใช่
ใช่ใช่ใช่
คนไหนจะออกอะครับ
อ้าวมีคนออกด้วยเหรออันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ ใครจะออกวะแบรี่
ต้องคุยกันนะพี่เพราะว่า
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะว่าลุงลุงมาแกจะไม่ต้องมามันเหนื่อยมาบ่นไงเพราะว่าเมื่อกี้เขาสายตรงมาหาผมมาฝากจัดการให้หน่อยว่าเข้าเมืองกี่คน
ต้อง
อ่าวันหยุดอ่าหยุดสองวันแล้วเข้ากี่คน
แล้วนี่ใครอ่ะเด็กใหม่อ่ะ
อันนี้เทียรันจวน
จวนนะ
อะไรเนี่ย
แต่ละคน
เสียเสียครับเสีย
อันนี้
ครับ
พอพอดีแฟรงค์มีเงินติดอยู่ในบัญชีแค่สองหมื่นนะครับเสีย
อุ้ยอุ้ย
โอนไว้
สองสามเก้าครับเสีย
โอ้
โอ้โห
นี่แหละ
เปลี่ยนลุคทีรวยเลยอะ
ว่าแล้วทำไมได้ถอดเสื้อกั๊กไว
อู้ผมครับสองแสน
โอ้ย
ผมละ
โอ้
ผมครับผมครับ
ให้แฟนคนเดียวไม่ได้แล้วนี่อย่างเงี้ยคันคอเลยเนี่ย
โอ้โห
สามห้าเก้าสามห้าเก้าโอ้โหมันนี้ ล้วนแค่นี้นะอันนี้ อุ้ยโอ้ดีเฮ้ยแบรี่ไปเล่นไพ่ต่อน้อง
ผมไม่เล่นไม่ผมไม่เล่นพนัน
เออดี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 
ผมครับเสียผมครับ
ครับผมหมดฮะ
ดีดี
แต่จริงๆแล้วแม่ง
ใครไอ้นี่ไอ้นี่มีมีมีการไอ้นี่ไหมครับลูกรักไหมใครมีการลูกรักบ้างอ่ะ
ไม่มีครับในนี้น่าจะไม่มี
อ๋อ ไอเวทไอไอเวท
มีพี่ก๊อตนะพี่ก๊อตได้ลูกรักอ่ะ
ไอเวทเป็นไรนะ
อะไรวะ
คอมมีปัญหาครับลุย
ไอไอ คอมมีปัญหาไม่เป็นไรเวทไม่เป็นไร
พี่ก๊อต พี่ก๊อตเป็นมีบัตรลูกรักเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ถ้ามากันครบยกเว้นไอเวทนี่แล้ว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 ลุงจะพูดว่าอะไรไหม
มีมีแต่หมอยเนี่ยข้างหลังกูเห็นไหม
ไม่เป็นไร
เข้าใจได้
ไม่เป็นไร
ไอ้แฟนข้างหลังกูไม่เหมือนหมอยจริงๆ
อะ
<laughs>
เลยน้อง
ไอเบสวันน่ะเบสวันน่ะ
อะ
โอ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วไอแมงมอสมึงเห็นไหมน่ะ
อะ
นู่นน่ะมึงส่องกระจกดูด้วยแมงมอสมันมาแล้ว ไอหัวแมงมอส กูไปดูมาแล้วแอมแอม ไปไกลตีนโอ้โห ไอเบสวันไอแฮมไอแฮมลุงบอกไปไกลตีน
มันมึนนะดิเวทวันนะมันบื้อดิ
เสียเสียรันจวนเลขอะไรครับเมื่อกี้ผมทดสอบสังคมเฉยครับ
พี่พี่ก๊อตฝากผมฝากดูด้วยนะพี่ว่าว่าคนไหนจะออกจะเข้าอะไรยังไงครับ
สี่เก้าห้าครับ เอาไปเลยไม่เป็นไรแฟง
เอาผมมีอยู่ครับเสีย
พี่
ได้เหรอรอไอ้เป๊ปมาไอ้
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนที่ผมไม่มีผมขอพึ่งเสียได้ไหม
เป๊ปเคลียร์ทุกอย่างเลย เดี๋ยวตามมันให้ก็ได้เนี่ย
ได้ได้
โอเคครับผมครับ
ได้ได้ครับได้ได้
ครับ
เสีย
ครับ
ไอ้เบสวันมึงไปตามไอ้เป๊ปมาดิ
เอ้ยจะได้ถามของทุกคนด้วยครับว่าเออคนไหนขาดอะไรมันจะได้มันจะได้เซ็ตแล้วแจกกันเอาเอาไว้แบบว่า
ใช่
พร้อมปุ๊บไม่ต้องเซ็ตเลยเราใส่กันเลยอ่ะ กับบาร์บีคิวอ่ะ ไม่มีอะไรก็บอกบอกตรงๆนะไม่
เอาดี จะจะใส่กับ
เบนวันมึงนอน
แบบไม่ต้อง
บาร์บีคิว
ยังเนี่ย
เกรงใจอ่ะ
แล้วเหรอ
เบนวัน
มันน่า
แล้วนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
น่าจะต้องคุยเรื่องเวลาก่อนนะพี่ว่าสรุปเรา
จะใส่กับบาร์บีคิวแล้วเหรอ
อ่าใช่มันมันมันก็ต้องเรื่องของเรื่องเวลาด้วยแหละครับจะคุยหมดเลย
จะสตาร์ทกี่โมง ใช่
พอเป็นคนดีเธอก็ไม่เอาพอเป็นคนเมาเธอก็บอกว่าไม่ด
เพราะ บางคนมาสามทุ่มอะถ้าเราจะเล่นไวเขาน่าจะ
ี
ไม่ได้
เวลากูยังเหวี่ยงอยู่เลยตอนเนี้ย
ต้องต้องดูบัตรนะครับคนไหนว่ามีมีมีไหมแต่แต่ถ้าจะเป็นถ้าเป็นเป็นเวทเป็นเซิร์กอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
เออ เขาอยู่บ้านกันทึบเลยไอ้กับมันเนี่ย
ลุงเขาสั่งมาครับ
ไอโดไอโด
เวทมันมีบัตรลุงแต่สุพัฒน์นี่มีบัตรอะไรนะบัตรนางเด่นอะ บัตรนางเด่นจะโชว์แต่ลุงอย่างเดียวเลยว่าค่าได้เยอะทำผลงานในนี้ไว้ก่อนเลย
จะปล่อยมือได้ไงก็ปล่อยในไปแล้ว
ไอ้ปะโด ไปแก้มือกับพี่วะน้อง
เออนานหวานเจี๊ยบ แคปชั่นมึงเย็ดเนาะ
ใช่เหรอ
พอเป็นคนดีเธอก็ไม่เอา
มึงมึงโดนมาใช่ไหม ไอ้เหี้ยแก๊งไอ้แก๊งไอ้แก๊งฮูสีชมพูมันมันล่อกูไปเยอะเลยวันเนี้ยไอ้เหี้ย ดวงแม่ง
เป็นไงบ้างน้อง
ครับพี่
หายหน้าหายตาเลย
อ๋อผมกำลัง run ฝึกอยู่พี่ช่วงนี้
ฝึกอะไรอ่ะ
training พี่ เอา training วันๆอยู่แต่สตาร์คอมูอ่ะ
โอ้ว่าแล้ว
ยิงไม่ตอดไอ้เนี่ย
โอ้มีโอ้มีครบมีครบไอ้ปากหลามอะไรใหม่มีครบเลย
มันมีเซตใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วพี่
เซตอะไรอ่ะ
ไอเซตน้ำแข็ง
เข้าคอร์สไหมเข้าคอร์สไหม
คอร์สคอร์สอะไรอ่ะพี่
วันเดียว เป็น
วันเดียวก็คือ ซี ดี เอ็ม เต็มบบ หัวแข็ง
เอาเอาง่ายเป็นหมดอ่ะเป็นหมดอ่ะ
อ่าอ่า
ได้เหรอพี่แฟรงค์วันเดียวเป็นหมดได้ด้วยเหรอพี่
ก็เป็นหมดที่เหลือก็ไปฝึกเอาไง
อ๋อไม่ถึงกับสอน
สอนใช่เป็นหมดเลยที่เหลือไปฝึกเอา
มีอาจารย์สอนด้วยเหรอพี่
เอ้ยลุงลุงเขาฝากหาหาหาคนทำไมเขาลุงเขาหาคนเปลี่ยนนามสกุลไปอยู่กับเขาวะทำไมอ่ะ มีใครรู้ป่ะไอ้แฟรงค์
เขา
เขาหาเขาหาตอนไหนอะ
อ่ะเขาเขาโทรสายตรงมาเมื่อกี้
ที่ ที่เขาแจกของไงพี่ใครใครอยู่นามสกุลธนาคาร
เออเขาจะแจกของไหมนะ
อ๋อที่มันที่ที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่า
เนี่ยมันไม่ต้องช่วงนึงอ่ะเมื่อกี้
ใช่ปะ
ลุงแกถามเนี่ยมีใครจะเปลี่ยนนามสกุลแกฝากด้วยนะเรื่องนามสกุลอะไรอ่ะมันมันแกจะเอาอะไรให้อ่ะ
จะเอาพวกของให้
มีใครจะเปลี่ยนนามสกุลแกไหม
เอางี้ ใครจะเปลี่ยนมามาสมัครที่ผม
ได้ได้นะบอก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 ผมได้ผมจะพาไปเปลี่ยน
เอ้ยเบสวันเนี่ยมึงใช้นามสกุลอะไร
ผมเคยขอแล้วแต่ผมโดนด่าไปละรอบหนึ่ง แต่ช็อตช็อตนั้นมันต้องเล่นจริง ช็อตแบบว่ามันไม่เล่นไม่ได้อ่ะเสียของช็อตนั้นอ่ะ
ท้าทายอำนาจมืดไอ้ควาย
ทำไมอ่ะเบสเบสมันไปขอลุงแล้วเหรอลุงว่าไงบ้างครับ
บอกไปไกลๆตีน
โอ้โห
ไอ้นี่ท้าทายอำนาจมืดจัดนะไอ้เหี้ยนี่
พี่รู้ไหมคนอย่างไอ้เบสวันนี่แหละมันคือคนที่จะแข็งแกร่งในอนาคต
ถูกกระดูกแขนดิเครื่องไฮคีรอแล้วอ่ะ
ถ้าถ้า เอาเปล่าเปล่าไม่มี
โอ้โหกูดูดไปแม่งกูเอียนท้องเลย กินอะไรดีวะคนดู กินอะไรกินอะไรไปกิน mkk โอ้วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้เจอกันสี่คนอะ ครับเข้าบ้านครับขึ้นเหนือล่องใต้ก็ยังเจออยู่สี่คน แต่จริงๆนะเมื่อวานนี้มีแบบเรามีทั้งสี่คนแม่งก็มีอยู่สี่คนอะ ทุกวัน
กูลืม
ไม่แต่บอตอนไปดูสนามบินยังล่างยัง
ไอ้ skin ใหม่
ครับยังยังเลยครับ
ลิงอะมีประมาณสามคนพวกเราอะ
เอาไอ้เหี้ยลูกแรกสนับมาสองอัน
เอาได้
กูนึกว่าจะเอาอีกอันนึง
ถึงผมจะไม่ดีแต่ผมก็สี่ทีละคนแต๊ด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 
อันนี้
แต๊ดแต๊ด
อันอันนี้อันนี้อันนี้แค่เช็คเช็คคนแล้วก็เวลาแล้วก็ของเนาะแล้วก็ ของอ่าอันนี้ก็บอกเพื่อนต่อเลยนะครับ ว่าเช็ค เช็คแค่ของแล้วก็ แล้วก็เรื่องจำนวนคน นั่นแหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขามาหมดก่อนว่าใครขาดอะไรแล้วก็ถามเรื่องเวลาด้วย เรื่องเรื่องเงินเดี๋ยวเราใครไม่มีก็ อ่าผมอาจจะช่วยได้แบบประมาณคนละเอ็มอะไรอย่างเงี้ย ไปเล่นที่หลังก็ไปฟาร์มเอา ฮะ
แดกรำไงไออ้วน
ไม่คนไหนมีเยอะก็แบบเขาก็ไม่เอาไง
ตอนนี้น่าจะขาดกระสุนป่ะพี่เพราะ story ที่แล้วมันใช้กันเยอะอะ
ห้าสองห้าสิบเอ็ดล้าน
ฮะ
เอ้เอ้ห้าล้านเอ้หกล้านหกล้าน
โอ้คุยลักล้านเว้ย โอ้โห กูล้านเดียวนี่คุยห้าล้านสิบเอ็ดล้านโอเคโอเคพี่ถามพี่พี่ขอโทษ โอ้ไอ้นายคนโก้
ตั้งใจไหมล่ะ
อะไรนะ
แม่คุยล้านเดียวคุยไม่ได้เว้ยต้องห้าล้านเว้ย ดูดิ โทษทีแล้วกันพี่คุยพี่คุยรักล้านพี่ไม่ได้คุยรักห้าล้านเหมือนน้องเนาะ
เล่นเล่นเล่นพี่อันเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้ธุรกิจใหญ่เนาะ
ไม่ผมปล่อยเช่ารถเฉยๆพี่
โอ้ห้าล้านสิบล้านเลยนะเมื่อกี้นี่
ไอ้นี่พี่เอาไปใช้ไง
ไปเล่น airdrop ก่อนไหมพี่ต๊อดระหว่างรอ
เล่นไหมล่ะจะเล่นมันกันเล่นเล่นได้เล่นไหมครับก็เล่นทุกคนเนี่ยเพื่อนเราดิ
เพิ่มแบบ
เล่นขำๆกันได้ปะ เกาะแก๊งมีให้จิบหยิบเพิ่มได้ด้วยเหรอ โอ้ยแย่
ถ้ายังอยู่ในแก๊งเดียวกันอยู่อะไอเวน อาวุธไม่เอาอาวุธมึงก็เก็บไว้ดิ